The Truth เจาะลึกจริง
เพื่อที่จะให้ระบอบ ประยุทธ์จันทร์โอชาที่อยู่ในฐานอำนาจและทลายระบอบปรสิต
ลุงตู่ผงาดป้าเจี๊ยบปรี๊ดแน่ สสพรรคส้มก้มหัวสยบลุงตู่รับเหรียญตรายศติดอกเพียบ ขุดพบเคยใช้เอกสารเท็จโจมตีลุงตู่และกองทัพจะโป๊ะติดเข็มหน่วยสวาทแอบอ้างหรือไม่ จากกรณีข่าววันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวในพระราชสำนักค่ะได้มีการรายงานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้าประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์และประกาศนียบัตรชั้นสูงพร้อมกับเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และผู้สำเร็จการศึกษาที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าพร้อมด้วยกรรมการสถาบันพระปกเกล้าและคณะผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้านำผู้ที่ได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้าและผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สถาบันพระปกเกล้าเข้ารับเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้ากับผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับประกาศนียบัตรชั้นสูงและเข็มพระปกเกล้า ทั้งนี้ผู้ที่จะเข้ารับเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้าค่ะจะต้องเป็นผู้ค่ะที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสถาบันพระปกเกล้าอันเป็นที่ประจักษ์สี่คน ผู้รับประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมกับเข็มพระปกเกล้าซึ่งก็เป็นผู้ที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศชาติและสถาบันพระปกเกล้าอันเป็นที่ประจักษ์เก้าคน และยังมีผู้เข้ารับประกาศนียบัตรชั้นสูงพร้อมกับเข็มพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่ หลักสูตร ซึ่งก็มีการจัดการศึกษาให้กับสมาชิกรัฐสภา ข้าราชการการเมือง ข้าราชการระดับสูง พนักงานรัฐวิสาหกิจระดับบริหาร บุคลากรภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม หน่วยงานอื่นๆของรัฐ และภาคเอกชน ตลอดจนค่ะสื่อมวลชนและก็ผู้บริหารจากองค์กรพัฒนาเอกชน ประกอบด้วย หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน หลักสูตรการบริหารงานภาครัฐ และกฎหมายมหาชนรุ่นที่ สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน หลักสูตรการบริหารเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน เก้าสิบห้า คน และหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุข รุ่นที่ สิบสาม จำนวน เจ็ดสิบหก คน ต่อมาค่ะพบว่าในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพค่ะของนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสพรรคประชาชน ได้มีการเข้าร่วมรับประกาศนียบัตรและเข็มพระปกเกล้าในครั้งนี้ด้วย เช่นในเพจครีเอเตอร์หนึ่งค่ะระบุว่าม็อบส้มล้มเจ้าที่โดนคดียุคบิ๊กตู่เห็นยังสสไปเข้าเฝ้ารับเข็มกิตติคุณจากบิ๊กตู่ผู้แทนพระองค์และไม่ไปเยี่ยมผู้ต้องหาหนึ่งหนึ่งสองสักครั้งทำให้มีคนค่ะเข้าไปแซวพรรคส้มเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเช่นทำไปได้พรรคนี้ย้อนแย้งนะพรรคส้มและก็มีการตั้งข้อสังเกตเหรียญยศต่างๆค่ะที่ติดอยู่เต็มหน้าอกของนายณัชชาสสพรรคประชาชนว่าเต็มตัวเลยนะส้มพร้อมกับมีการแซวว่าพี่เขาไม่อยากได้เลยอีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่าด่าลุงตู่หาทางเล่นงานโจมตีลุงตู่สารพัดวันนี้ยอมก้มหัวให้ลุงตู่เพื่อแลกกับเหรียญตรายศติดหน้าอกโชว์ละภูมิใจไหม ส่วนเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรค่ะก็ไม่พลาดมีการโพสต์รูปของนายณัชชาสสพรรคประชาชนพร้อมกับมีการระบุว่าทุกคนคะหล่อสปอร์ตใจดีกทมทำไมพี่ไก่ไม่ยิ้มคะพร้อมกับมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าป้าเจี๊ยบเห็นยังคะและก็มีการแนบภาพค่ะที่นายณัชชาสสพรรคประชาชนและเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตรกุลอดีตสสพรรคก้าวไกลได้มีการถ่ายภาพร่วมกันทำให้มีคนค่ะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเช่นขอรูปที่ป้าคนหนึ่งเคยโพสต์สังคมกะลาบ้าเหรียญตราหน่อยและก็มีคนงัดโพสต์ค่ะของเจี๊ยบอมรัตน์ที่ก็เคยมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเครื่องราชบอกว่าสังคมกะลาบ้าเครื่องแบบบ้าติดเหรียญตรายศทาบนอกเสื้อมานานนมพร้อมกับมีการเสริมว่าโดยคนที่งัดโพสต์ของเจี๊ยบอมรัตน์ค่ะก็ได้มีการเสริมว่าเชื่อว่าป้าเจี๊ยบไม่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้หรอกเดี๋ยวมันจะวกเข้าตัวแกเองพร้อมกับหัวเราะและก็มีคนค่ะเข้าไปจับพิรุธเรื่องของเข็มค่ะที่ติดอยู่บนหน้าอกของนายณัชชาสสพรรคประชาชนว่าอันนี้เข็มอรินทราชยี่สิบหกถ้าไม่ผ่านหลักสูตรหรือเข็มแจกกิตติมศักดิ์แล้วแอบเอามาติดเองอันนี้น่าอายมากโดยจากการสืบค้นข้อมูลค่ะนั่นก็คือเข็มตราอารินทราชยี่สิบหกซึ่งก็เป็นของหน่วยตำรวจค่ะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการใช้อาวุธและยุทธวิธีพิเศษหรือที่เรียกว่าหน่วยสวาทซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะกรมตำรวจได้มีคำสั่งให้จัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในนามว่าอารินทราชยี่สิบหกโดยความหมายของคำว่าอารินทราชยี่สิบหกค่ะมาจากอาริคือข้าศึกศัตรูอินทะคือจอมผู้เป็นใหญ่ราชก็คือพระเจ้าแผ่นดินยี่สิบหกค่ะก็เป็นปีที่ก่อตั้งนั่นเองก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหกซึ่งความหมายรวมกันทั้งหมดค่ะแปลว่าพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เหนือข้าศึกศัตรูทั้งหลาย ซึ่งหากพิจารณาค่ะจากประวัติของนายณัชชาก็อดจะสงสัยตามไม่ได้ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยสวัสดิ์หรือว่าหน่วยอรินทราชได้อย่างไรหรือว่ามีการแอบอ้างหรือไม่เพราะว่าดูจากประวัติแล้วก็ไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนอกจากนี้ค่ะพบว่าก่อนที่นายณัชชาสสพรรคประชาชนจะมารับประกาศนียบัตรและก็เข็มพระปกเกล้าจากลุงตู่นั้นสมัยที่อยู่พรรคก้าวไกลค่ะนายณัชชาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามจะออกมาโจมตีลุงตู่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งครั้งที่เป็นประเด็นใหญ่ นอกจากจะใส่ร้ายลุงตู่ไม่ได้ผลแล้ว ยังกลายเป็นว่างานเข้าตัวเองอีกด้วย หลังจากที่มีการใช้เอกสารเท็จค่ะ ในการอภิปรายในสภา กล่าวหากลางสภาว่าทหารเอี่ยวในการจัดปฏิบัติการ ไอ โอ ตอบโต้ฝ่ายเห็นต่างในโซเชียล และก็มีการดักทางอย่าบอกนะว่าบิ๊กตู่และผบ.ทบ.ไม่รู้เรื่อง โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภานายณัชชาค่ะได้มีการเปิดคลิป และก็เอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการ ไอ โอ และมีการกล่าวหากองทัพว่ามีการเปิดเผยรายละเอียดว่ามีหน่วยงานทหารเข้าทำปฏิบัติการ ไอ โอ มีทั้งการด้อยค่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาล ผู้เห็นต่างทางการเมือง ก็ไม่รู้ว่าภูมิใจอะไรนักหนา เห็นแบบนี้ผมไม่อยากไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมกับมีการพูดโจมตีลุงตู่และกองทัพด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
และถ้าเกิดท่านนายกอยู่ในสภาแห่งนี้ผมอยากจะถามตรงๆไปถึงท่านคำถามสั้นๆเท่านั้นครับเคยมีหรือเปล่า จิตสำนึก เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมไม่อยากจะไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นผู้นำสูงสุดในฐานะนายกรัฐมนตรีและอีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหตุการณ์ต่างๆที่ผมกล่าวมานั้นผมยืนยันกับท่านประธานอีกครั้งว่าเป็นข้อมูลจากคนในกองทัพที่ส่งมา
ต่อมาค่ะปรากฏว่าได้มีการตรวจสอบเอกสารที่นายณัชชานำมาใช้ และกองทัพค่ะก็ได้มีการออกมาชี้แจง พร้อมกับมีการดำเนินคดีกับนายณัชชาว่ากองทัพภาคที่สองได้มีการชี้แจงกรณีนายณัชชาสสก้าวไกลแฉปฏิบัติการ ไอ โอ ของกองทัพบกในสภายืนยันเป็นเอกสารเท็จที่ปลอมแปลงขึ้นเผยพบพิรุธเพียบทั้งรูปแบบไม่เป็นไปตามระเบียบราชการซ้ำมีการลงลายมือชื่อแม่ทัพภาคที่สองที่ไม่ถูกต้องผิดนามสกุลของแม่ทัพภาคที่สองและก็ผิดยันลายเซ็นค่ะที่ก็ไม่ตรงกับลายเซ็นของแม่ทัพภาคที่สองในขณะนั้นมีหนำซ้ำค่ะยังมีลายมือชื่อของผู้อำนวยการกองยุทธการกองทัพภาคที่สองที่ลงนามในหนังสือฉบับที่นายณัชชาเอามากล่าวอ้างซึ่งในขณะนั้นค่ะท่านดังกล่าวได้มีการปรับย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่แล้วเป็นเวลากว่าสองปีเศษตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดซึ่งแน่นอนว่าชื่อจะมาปรากฏในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อย่างไร และนามสกุลค่ะก็มีการสะกดไม่ถูกต้องเมื่อทำการตรวจสอบเลขที่ออกหนังสือแล้วจึงเลขออกหนังสือมีการออกจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขหนังสืออยู่แค่ลำดับที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ยังไม่ถึงลำดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตามเอกสารที่นายณัชชานำมาแสดง ส่วนภาพทหารที่มีการยืนเข้าแถวค่ะรับเบี้ยเลี้ยงก็เป็นภาพเก่าหน่วยของกองทัพภาคที่สองค่ะจึงได้มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.นครราชสีมาเป็นหลักฐานต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทักษิณโดนแล้วทนายบุกแจ้งความเอาผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ลั่นอย่ามาขู่ไม่กลัวตำรวจศรีสะเกษรับเรื่องพบพึงถวายฎีกานำตัวกลับคุกจากที่มีการรายงานค่ะถึงการถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณซึ่งก็ถูกตั้งคำถามว่าได้มีการติดคุกจริงแล้วหรือไม่รวมทั้งกรณีค่ะการปราศัยที่บอกว่าตัวเองรวยโดยก็ไม่ได้มีการคดโกงใครมาทำให้มีผู้ที่ออกมาค่ะให้ข้อมูลและก็มีการตั้งข้อสังเกตอีกทั้งค่ะก็ยังแจ้งความร้องทุกข์ไว้ด้วยล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความลงใน Facebook ระบุถึงบุคคลที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายทักษิณว่าท่านแม้วโดนอีกดอกแล้วทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ได้มีการไปแจ้งความกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับท่านแม้วจากกรณีการปราศัยในเวทีหาเสียงอบจ.ว่ากระทำความผิดฐานกบฏในราชอาณาจักรซึ่งเจ้าพนักงานตำรวจได้มีการรับเรื่องเอาไว้ดำเนินการต่อไปแล้วทางนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะจึงได้มีการตรวจสอบที่มาค่ะของการแจ้งความร้องทุกข์ดังกล่าวว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรก็พบว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ทนายความได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุอย่างต่อเนื่องตามไทม์ไลน์วันและเวลาดังต่อไปนี้ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชีวิตเกิดบนพื้นแผ่นดินประเทศไทยผมจะขอปกป้องความถูกต้องและความเสมอภาคทางกฎหมายเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนกฎหมายลงนามประกาศใช้โดยพระมหากษัตริย์จงอย่าหลอกลวงพระมหากษัตริย์กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์เพื่อบังคับใช้กับคนไทยทุกคนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทย ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด อย่าข่มขู่ผม กูไม่กลัวมึง แจ้งความจับอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วทำไม ถวายฎีกาให้เอานักโทษเด็ดขาดมาติดคุกก็ทำแล้ว แจ้งจับอีกคดีจะเป็นไร ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายหาเสียงต้องไม่ขัดแย้งกฎหมายท้องถิ่น ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้แจ้งจับทักษิณ ณ สภ.เมืองศรีสะเกษ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก รอติดตาม อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าว The Critics ยังพบว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก ก็คือกฎหมายซึ่งระบุว่าผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันมิชอบ เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาล โดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้าย สอง เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร หรือ สาม เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี นอกจากนี้ยังพบว่านายบุญถาวรยังเคยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์และล่าสุดค่ะ ก็ได้มีการลงสมัครเป็นนายกอบจ.ศรีสะเกษด้วย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ดร.สมเกียรติตอกอั๋นภูวนาถเวิร์กกลางรายการแฉปม สามสิบ บาทแท้จริงทักษิณขโมยไปหาประโยชน์ ดร.สมเกียรติตอกหน้าอั๋นภูวนาถเวิร์กกลางรายการหลังป้องทักษิณออกนอกหน้าโดนแฉปม สามสิบ บาทแท้จริงทักษิณขโมยไปหาประโยชน์ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะล่าสุดทางด้านของชาว Twitter จำนวนมากนะคะแห่แชร์คลิปรายการชื่อเคลียร์ชัดๆมีทางด้านของคุณอั๋นภูวนาถคุณพลินเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและมีทางด้านของดร.สมเกียรติอ่อนวิมลและดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองมาเป็นแขกรับเชิญค่ะเพื่อพูดถึงหลายๆประเด็นนะคะอย่างเช่นคปท.
ยื่นกกต.ตรวจสอบทักษิณหาเสียงอ้างอิงสถาบันทำไมสิ่งที่นายกอิงพูดทักษิณพูดนำเสนอก่อนเสมอหรือไม่ว่าจะเป็นดราม่านะคะอันวาตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนแบบนี้ก็ได้เหรอซึ่งภายในรายการเต็มนะคะบอกเลยค่ะว่าทางด้านของดร.สมเกียรติแล้วก็ดร.เจิมศักดิ์เนี่ยจัดหนักจัดเต็มจนกระทั่งตอนใกล้จะจบรายการนะคะที่กลายเป็นดราม่าในขณะนี้ในโลกโซเชียลค่ะก็คือทางด้านของพิธีกรนะคะชื่อดังเลยค่ะคุณอั๋นภูวนาถนะคะเขาเตรียมจะปิดรายการโดยไปพูดถึงก่อนว่าก่อนจะส่งท้ายมีคำถามตั้งแต่เริ่มต้นมาไม่มีเรื่องดีเลยแม้แต่เรื่องหนึ่งนี่ตั้งใจเชิญแขกมารุมด่ากันล้วนๆเลยปะเนี่ยทำให้ทางด้านของดร.สมเกียรตินะคะสวนขึ้นมาทันทีค่ะว่าคุณก็อย่าถามเรื่องทักษิณสิแล้วจะเอาเรื่องดีๆมาคุยกันได้ยังไงทำเอาพิธีกรมากความสามารถอย่างคุณอ่านนะคะพูดตะกุกตะกักไปเลยค่ะพร้อมกับสวนกลับค่ะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ไหมอาจารย์ที่เขาเกิดมาเพื่อจะมาทำลายประเทศเหรอทำให้ทางด้านของดร.สมเกียรติค่ะก็สวนกลับมาอีกบอกว่าผมติดตามคุณทักษิณมาตั้งแต่เขาเป็นนักธุรกิจมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีที่ผมสามารถคุยได้ทางด้านของอั๋นภูวนาถไม่ลดความพยายามค่ะพูดโต้กลับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศเลยเหรอเขามีนโยบายดีๆใช่ไหมอาจารย์ทำให้ทางของดร.สมเกียรติก็ต้องหยิบยกประเด็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้หากินหาเสียงมาตลอดเวลานั่นก็คือนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนนะคะว่าที่แท้จริงแล้วทักษิณขโมยมาค่ะแถมยังมาปรับเพื่อหากินกับคนจนทั้งที่ต้นฉบับเป็นอีกแบบค่ะโดยมีรายละเอียดว่าผมจะบอกให้นะสามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผมร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งในเก้าสิบเก้าคนกับประชาชนทั้งประเทศโดยให้ทำการดูแลรักษาประชาชนผู้ยากจนฟรีไม่เก็บแม้กระทั่งสามสิบ บาทจนกระทั่งทักษิณเนี่ยนำมาปะสามสิบ บาททุกคนทุกโรคเลยนึกว่าคุณทักษิณทำจริงๆไม่ใช่ครับผมกับประชาชนร่างรัฐธรรมนูญมากับมือว่าให้เป็นอย่างนี้แต่คุณทักษิณไปคิดสามสิบ บาทแย่กว่ารัฐธรรมนูญที่ผมเขียนซะอีก
ส่งท้ายฮะ
ก็คุณจะถามถึงเรื่องทักษิณสิแล้วจะเอาเรื่องดีๆมาคุยได้ยังไง
คือถ้าถ้า เอาแหมมันเป็นไปไม่ได้ไหมอาจารย์ที่คนเราเขาเกิดมาด้วยเจตนาว่าฉันจะมาทำลายประเทศเหรออาจารย์อาจารย์พูดขนาดนั้น
คือผม ติดตามคุณทักษิณมาตั้งแต่แกเป็นนักธุรกิจมันมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีที่ผมสามารถคุยได้ก็
เขาเขาเขาไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศเหรอเขาก็มีนโยบายโครงการดีๆไหมอาจารย์
ขออภัย อ่าผมผมจะบอกให้นะสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
อืม
ผมร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งในเก้าสิบเก้าคนกับประชาชนทั้งประเทศให้ดูแลรักษาพยาบาลผู้ คนยากจนฟรีไม่เก็บแม้กระทั่งสามสิบบาทแต่คุณทักษิณเอามาปะสามสิบบาททุกคนทุกโรค
อืม
เลยนึกว่าคุณทักษิณทำไม่ใช่ครับประชาชนร่างรัฐธรรมนูญกับผมผมร่างมากับมือ
อืม
<laughs> ว่าให้เป็นอย่างนี้แต่คุณทักษิณไม่คิดสามสิบบาทแย่กว่ารัฐธรรมนูญที่ผมเขียนอีก
ก็แนะนำนะคะลองไปหารายการเต็มดูนะคะรายการเคลียร์ชัดๆ อี พี ที่ ห้าหนึ่งห้า นะคะบอกเลยว่าได้ความรู้เพียบค่ะจากดรสมเกียรติแล้วก็ดรเจิมศักดิ์แน่นอนค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง